เจริญพร เวลาเขาสร้างบ้านสร้างตึกสร้างอาคาร เป็นที่พักอาศัยที่มั่นคง จะต้องออกแบบบ้านตึกที่พักนั้น ให้เสร็จก่อน แล้ววิมานของเทพบุตรเทพธิดา ซึ่งเป็นของละเอียด ไม่ได้มีวัสดุก่อสร้าง เกิดขึ้นมาได้อย่างไร เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องชีวิตหลังความตาย เพราะฉะนั้นขอให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะ วิมานนั้นเกิดขึ้นได้สองแบบ แบบแรก วิมานเกิดขึ้นเมื่อเจ้าของวิมานต้องละสังขารก่อน เมื่อละสังขารแล้วกลับไปสู่เทวโลก วิมานก็เกิดขึ้น ที่เป็นเช่นนี้ตามหลักกฎแห่งกรรม เกิดจากว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เป็นพวกนานๆทำบุญสักครั้งหนึ่ง แต่บุญที่ทำก็ใหญ่มาก ใหญ่มากพอที่จะทำให้วิมานนั้นเกิดขึ้นได้ แบบที่สองวิมานเกิดขึ้นตั้งแต่เจ้าของวิมานยังเป็นมนุษย์อยู่ พวกนี้เป็นพวกที่สั่งสมบุญอยู่เป็นประจำ ทำอย่างเต็มกำลัง เพราะฉะนั้นวิมานจึงเกิดขึ้นรอเจ้าของวิมาน ตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์ คือเป็นมนุษย์เดินดินทำมาหากินเนี่ย วิมานก็เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะขยายใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามกำลังบุญที่ทำอย่างต่อเนื่อง คราวนี้ทิพยวิมานที่เกิดขึ้น จากบุพกรรมของ เทพบุตรเทพธิดานั้น สามารถรู้ได้ด้วยเหตุสามประการ คือหนึ่งจากคำบอกเล่าของเทพบุตรเทพธิดาเจ้าของวิมานนั้น เพราะธรรมชาติของเทพบุตรเทพธิดา จะสามารถระลึกได้ชาติหนึ่ง ว่าครั้งเป็นมนุษย์นั้นเคยสั่งสมบุญมาอย่างไร จึงได้วิมานแบบนี้ ซึ่ง ในพระไตรปิฎกจะกล่าวถึงพระอรหันต์เช่นพระ มหาโมคคัลลานะ มักจะขึ้นบนสวรรค์ ไปเยี่ยมชมและสอบถาม เทวดาในวิมานต่างๆว่า วิมานที่ใหญ่โตโอฬารนี้เกิดจากบุญอะไรที่ทำไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ประการที่สองบุพกรรมของเทพบุตรเทพธิดา รู้ได้จากคำบอกเล่าของผู้มีญาณทัศนะ ผู้ที่ทรงอภิญญาเพราะท่านสามารถระลึกชาติได้ท่านก็จะทราบว่า วิมานของเทพบุตรเทพธิดาท่านนี้ เกิดจากบุพกรรมอะไร และประการที่สามสามารถรู้ได้จากโครงสร้างของวิมานทั้งสามส่วนหลักวิมานส่วนล่างเกิดจากกำลังทานบารมีการให้ทาน ของเจ้าของวิมาน วิมานส่วนกลางเกิดจากกำลังศีลของเจ้าของวิมานที่เคยรักษาไว้ และวิมานส่วนบน เกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาของเจ้าของวิมานนั้น การให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาบุญกิริยาวัตถุทั้งสามประการนี้จึงเป็นที่มาของโครงสร้างหลักของวิมานทั้งสามส่วน ตอนนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ เราปรารถนา ที่จะออกแบบวิมานของเราให้เป็นอย่างไรก็ตั้งใจทำกันให้ดีนะ จิตผ่องใสสุขติเป็นที่ไปเจริญพร